สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับนัดตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่เคยทำไว้นะครับรถเก๋งราคาไม่เกินแสนบาทนะครับอยู่ในเรทหลักหมื่นนะครับจากที่เคยทำคลิปไปเกี่ยวกับเปิดกุเนาะรถเก๋งขายถูกๆนะครับ ก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่ารถต่างๆเนี่ยที่นำมารีวิวเนี่ยมันมันขายไปแล้วบ้างไหมปิดการขายไปกี่คันแล้วอะไรแล้วนะครับก็พยายามแจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับในคอมเมนต์แล้วก็เอามาตอบในคลิปอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มเติม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในราคาหลักหมื่นนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Corolla นะ เอ็กซ์ แอล เอ่อแป๊ะยิ้มแล้วกันเนาะเรียกว่าง่ายๆว่า Corolla แป๊ะยิ้มนะครับราคานะครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับก็เดี๋ยว จะรีวิวนะครับให้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับในคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเริ่มจากภายนอกเลยนะครับคันนี้เนี่ยทำสีมาแล้วเนาะก็จริงๆก็เป็นสีขาวนั่นแหละแต่ว่าเจ้าของเอาไปทำมาใหม่นะครับให้ดูดีกว่าเดิมนะเนื่องจากสีเดิมมันซีดแล้วก็ลอกนะครับเจ้าของก็มีการทำใหม่แล้วนะครับเป็นสีใหม่เลยนะครับถือว่าโอเคนะครับภายนอกดูดีนะครับไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย ส่วนภายในนะครับก็มีเบาะหน้านะครับที่ชำรุดนิดหน่อยนะครับคือเบาะคนขับกับเบาะ ด้านข้างคนขับนะครับที่มีรอยแตกนะครับมี แบบเหมือนกับมันฉีกออกนิดหน่อยนะครับทางเจ้าของก็เลยนำตัวหุ้มนะครับยกเซตมาเลยมาหุ้มทั้งเบาะ คู่หน้านะครับแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ดีกว่าปล่อยให้มันขาดเนาะ แล้วก็คอนโซลประตูนะครับทั้งสี่บานเลยคอนโซลประตูสวยมากๆนะครับยังเป็นคอนโซลคอนโซลเดิมนะครับของรถเขาเลยนะครับแล้วก็คอนโซลหน้านะครับก็ไม่ได้ชำรุดนะครับเพราะว่าผมเคยไปรีวิวมา หลายคันอยู่เนาะประมาณเนี้ยคอนโซลมันจะเริ่มบวมนะครับเริ่มแบบ ปริออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชำรุดนะครับก็ดูไม่สวยเท่าไหร่เปลี่ยนก็ยากเนาะซ่อมก็ยากสำหรับตัวนี้คอนโซลยังดูดีอยู่นะครับ อ๋อแล้วก็เครื่องเสียงนะครับมีอยู่หนึ่งจุดที่เจ้าของเขาแกะออกไปทำประมาณนั้นนะครับว่าจะเอามาใส่นั่นแหละแต่ว่าผมไปขอถ่ายมาก่อนเนาะขี้เกียจรอนะครับก็จะมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจในราคา สี่หมื่น แบบนี้เลย นะครับคันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับติดแก๊สมาแล้วนะครับก็ อืมติดมาค่อนข้างดีแหละจากที่ผมลองรีวิวดูนะครับแต่เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันเนาะก็มาดูทางด้านนี้ก่อนนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับคอนโซลประตูด้านหลัง ยังดูดีนะยังดูใหม่อยู่เลยนะครับถือว่า ไม่ขี้เหร่อาจจะมีด้านหลังนะครับที่เป็น รอยที่เขากำลังจะใส่ดอกลำโพงนะครับเขาก็รื้อออกนะครับแต่ยังไม่ได้ทำทางช่องก็ไปรีวิวมาก่อน นะครับกลับมาที่เรื่องแก๊สนะครับคันนี้ที่ติดแก๊สมาเนี่ยก็มีการจด ตรวจสอบทุกปีนะครับก็ไม่ได้มีตัวไหนชำรุดนะครับก็ยังมีอายุการใช้งานที่ดีอยู่นะครับไม่ได้หมดอายุไม่ได้เสื่อมสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถังแก๊สเองหรือว่าท่อมิเตอร์ด้านหลังนะครับใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับตรงนี้ ส่วนตัวผมเองนะครับอาจจะแบบไม่ได้ช่ำมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวถังแก๊สนะครับแต่ก็เคยใช้มาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับจากที่ตรวจสอบดูก็โอเคครับสำหรับแก๊สรุ่นนี้เนาะถังรุ่นนี้ด้วย นะครับทีนี้มาดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็พวกโดยรวมเกี่ยวกับพวกเพจตัวถังนะครับซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบหม้อต้มของแก๊สนะครับว่ามันพร้อมใช้งานประมาณไหน เบื้องต้นเนี่ยครับผมดูจากซุ้มห้องเครื่องก่อนก็มีการเก็บทำดีมาอยู่พอสมควรนะครับไม่ผุด้วยนะครับที่สำคัญ โครงนะครับด้านหน้าคานด้านหน้านะครับยังโอเคอยู่นะครับยังเป็นของเดิมนะครับไม่เคยชนเลยก็มีแค่ทำสีเฉยๆนะครับยังปกติอยู่น็อตเพจนะครับยังเป็นของเดิมอยู่เลยหมุดเพจก็เหมือนเดิมนะครับเป็นของเดิมเนาะไม่ได้แบบมีสลักที่มันเป็นเดือยแทงลงไปยาวๆนะครับอันนี้ก็คือสลักสั้นของเดิมโรงงานเลย ส่วนหม้อต้มนะครับยี่ห้อนี้จากที่มีประสบการณ์เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็นของอิตาลีนะครับแล้วก็คุณภาพการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็คอยดูแลเปลี่ยนกับ แมทนั้นเกี่ยวกับซีลยางแค่นั้นเองซีลยางของหม้อต้มนะครับ นอกนั้นนะครับห้องเครื่องถือว่าพร้อมใช้งานเกือบทุกจุดเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่แบบเออมันเสียหายชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อปลั๊กนะครับสายไฟต่างๆนะครับถือว่าโอเค ส่วนเรื่องช่วงล่างต้องไปลองขับนะครับแต่ว่าจากที่ผมลองกดๆดูโช้คยังทำงานได้ดีเนาะแล้วก็ยางครบนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยถือว่าค่อนข้าง คุ้มนะสำหรับรถราคาแค่ สี่หมื่น คือถ้าใครสนใจเนี่ยซื้อไปเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องไปแบบทำอะไรเพิ่มเติมนะผมว่านะล้างแล้วก็เติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ อีกทั้งช่วงล่างคันนี้นะครับถ้าดูจากผิวเผินนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับไม่มีสนิมนะครับก็ยังดูดีอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองอรีวิวขับให้ดูกันเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเค ตอนนี้ผมก็ สตาร์ทแล้วนะครับ ก็เตรียมจะออกไปลองนะครับว่าตัว Toyota นะครับ โคโรนาแปะยิ้มตัวนี้นะครับ มันจะมีสมรรถนะยังไงเนาะเบื้องต้นก็อย่างที่ได้เรียนไปเนาะมันติดแก๊สมานะครับ แล้วก็ มีปัญหาตรงไหนอีกนะ เห็นเจ้าของแจ้งอ้อโอเค เครื่องเสียงนะครับ ที่กำลังจะใส่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เนาะเห็นเจ้าของเตรียมไว้ละแต่จะใส่ก็เลยว่าเดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยว test ก่อนเลย แอร์เย็นปะเนี่ย ว้าว จอดตากแดดอยู่นะครับ แต่ว่าโอเคนะ ผมว่าเย็นอยู่นะ ขนาดจอดตากแดดนะครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวไปลองขับดูนะครับ ว่าเขามีสมรรถนะอย่างไรบ้างนะครับสำหรับแป๊ะยิ้มคันนี้ โอเค สตาร์ทออกตัวมาแล้วนะครับ อ่า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ เบื้องต้น ผมว่ามัน อธิบายไม่ถูก คือมันมันเหมือนมันแรงอะนะ ผมผมว่ามันดูค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่ว่าเห็นเขาบอกเครื่องเดิมนะ แต่ความรู้สึกลองขับดูเหมือนเครื่องทำมาเลยอะนะฮะ ออกค่อนข้างดีนะ โอ้โห ได้อยู่นะ เกียร์เข้าง่ายนะครับคลัตช์ก็จับดีนะครับ เข้าง่ายนะครับ ปกติอยู่ ครับส่วนช่วงล่างนะครับ ทางค่อนข้างขรุขระก็ โอเคนะ ผมว่าช่วงล่างไม่ขี้เหร่เนาะพวงมาลัยเลี้ยวง่ายนะครับ เป็น power แต่ก็จะมีดังๆหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าดังกับอะไร เห็นเขาบอกว่าอะไร เหมือนกับว่าบูชโชคหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นทางเจ้าของแจ้งมานะครับ ข้างซ้าย ครับที่มันมีเสียงอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะมีการปรับแก้ แต่โดยรวมก็โอเคครับ แอร์เย็นเนาะขับ ง่ายนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาคลัตช์จมเกียร์เข้าง่ายนะครับคลัตช์ก็โอเคนะครับ จับดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวมาดูทางตรงๆนิดนึงนะครับว่าโอเคไหม หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกทุกอันเลยนะครับ โอเคอยู่นะ ไม่ได้มีจุดไหนที่เสียนะ อ๋อโอเคอยู่ ขับดีนะครับ ขับดีพวงมาลัยตึงนะครับ เวลาประมาณอย่างเงี้ย ตึงอยู่แล้วก็ตรงด้วยนะครับ มีช่องว่างเล็กน้อย ราคาสี่หมื่นโอ้โห แอร์เย็น แล้วก็เพลงน่าจะเพราะนะ เห็นเจ้าของบอกจะใส่เครื่องเสียงอยู่ ตอบโจทย์นะผมว่า สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ เล็งหารถใช้อยู่นะครับ ก็อ๋อน่าน่าขี่นะคันนี้ภายในเอ่อดูดีนะครับ เดิมเลยนะเบาะอาจจะมีขาดบ้างนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาก็เอาอันนี้มาหุ้มไว้เนาะคอนโซลประตูนะครับ ยังโอเคคอนโซลหน้าก็โอเคอยู่นะครับ เดิมหมดเลยทั้งคัน นะครับเขาจะติเรื่องเดียวเนาะที่เขาติดแก๊สมานะครับ แต่ถ้าใครรับได้ก็โอเคนะครับ ที่เอาไปใช้งานไม่ได้คิดว่าจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ สีภายนอกทำมาแล้วเนาะเจ้าของแจ้งมานะครับทำใหม่มา นอกนั้นก็จุดบกพร่องจากที่ขับดูนะครับ น่าจะมีช่วงล่างนะครับ เกี่ยวกับ น่าจะนะ น่าจะเป็นบูชโชคผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับตรงนี้ แต่โดยรวมโอเคครับ ถ้าใครสนใจอยู่นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าแปด นะครับ หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหกสองเนาะเป็นเบอร์ทางช่องถ้าใครสนใจนะ ก็เดี๋ยวผมจะพูดคุยต่อรองให้ แต่เห็นว่าเจ้าของก็บอกว่าน่าจะราคานี้แล้วนะครับ ไม่น่าจะต่อได้อีกนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปจอดรถเราก็จะไปเช็คดูช่วงล่างนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆเนาะว่าจุดไหนที่มันบกพร่องนะครับ ที่มันมีเสียงดังเนาะเวลาขับขี่
ครับก็มาดูสรุปเลยนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับกับ Corolla แป๊ะยิ้มคันนี้นะครับในราคา สี่หมื่น บาท คือแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนเจ้าของการันตีนะครับก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องเสียงคืนให้นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับผ่านแน่นอนนะครับไม่เยิ้มเลยนะครับถือว่าโอเคอยู่เพียงแต่ติดแก๊สมาเท่านั้นเองก็ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เอาไว้คิดพิจารณากันนะครับว่ามันโอเคหรือไม่โอเคเนาะใครรับได้ก็ดีนะครับใครไม่รับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปเนาะสำหรับตรงนี้ ส่วน ช่วงล่างนะครับจากเลี้ยวแล้วมันแบบจริงๆมันไม่ใช่เลี้ยวดังนะเวลามันทางที่มันขรุขระเนี่ยทางซ้ายเนาะมันน่าจะลูกปืนเพลาขับนะครับน่าจะแตกนะครับหรือไม่ก็บูชโชคเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นว่าจะเป็นอะไรแต่คาดเดานะครับว่าจะเป็นสองอย่างนี้ทางเจ้าของก็บอกว่าจะปรับแก้อยู่นะครับประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ยังอยู่ในราคานี้แหละแต่ทีนี้นะครับราคานี้เนี่ยเจ้าของบอกว่าค่าโอนเนี่ยไม่ได้เสียให้เนาะก็ต้องไปโอนเองราคาการโอนก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับก็เสียเพิ่มไปเนาะจาก สี่หมื่น ถ้วนๆเนาะก็ บวกเพิ่มไปประมาณนั้นนะครับไม่เกิน สองพันเนาะพันกว่าบาทก็นี่แหละครับเป็นทั้งหมดเลยนะครับกับโคโรล่าแป๊ะยิ้มคันนี้ ช่วงล่างโอเคในระดับหนึ่งนะครับถ้าเจ้าของเขาทำให้ก็ถือว่าผ่านนะครับแก๊สก็ยังโอเคอยู่นะครับหม้อต้มไม่รั่วนะครับไม่มีกลิ่นออกด้วยนะครับจากที่สตาร์ทนะครับถือว่าค่อนข้างพร้อมใช้งานนะกับราคานี้ สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับไปโอนเอาเองประมาณนั้นเจ้าของแจ้งไว้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องได้นะครับตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกรอบก็ได้นะครับคือศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สองนะครับอันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับที่เขาฝากให้ทางช่องรีวิวขายให้นะครับก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันส่วนคลิปหน้านะครับทางกรุงเทพนะครับน่าจะไม่มีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับจะได้ดูเปิดกุรถเก่านะครับรถราคาถูกๆนะครับที่กรุงเทพแน่นอนเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็ กด ติดตามไว้แล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ